ไม่ใช่แค่การเล่นน้ำสาดน้ำกันสนุกสนานเท่านั้นนะครับวันนี้หลายจังหวัดก็ร่วมกันจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเพื่อจะขอพรให้กำลังใจรวมทั้งเพื่อจะกระตุ้นเตือนให้สังคมตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของผู้สูงอายุครับ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบล หัวดอนหัวล่ออำเภอเมืองชลบุรีพร้อมด้วยญาติร่วมอวยพรครบรอบวันเกิดหนึ่งร้อยสามปีของคุณยายสงกรานต์สันตจิตนะครับซึ่งมีอายุมากที่สุดในตำบลเธอมีลูกหกคนเสียชีวิตไปแล้วห้าคน เคล็ดลับอายุยืนของคุณยายก็คือกินอิ่มนอนหลับและไม่เครียดนะครับหนึ่งร้อยสามปีคุณยายสงกรานต์นะครับ ส่วนที่จังหวัดสมุทรสงครามเหล่ากาชาดจังหวัดลงพื้นที่รดน้ำขอพรผู้สูงอายุที่มีอายุหนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสามปีในแต่ละอำเภอเพื่อความเป็นสิริมงคล ผู้สูงอายุส่วนใหญ่บอกว่าทำจิตใจให้แจ่มใสอยู่แบบพอเพียงกินน้ำพริกกับผักต้มและปลาเป็นอาหารประจำวัน ขณะที่ชาวไทยเชื้อสายรามันในชุมชนวังกะตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีพากันนำสำรับอาหารคาวหวานไปมอบให้กับผู้สูงอายุที่เป็นญาติเดินทางมาจำศีลที่วัดวังวิเวการาม ทำให้บรรยากาศภายในวัดนั้นเป็นไปอย่างคึกคักนะครับ จังหวัดสุโขทัยนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตาลเตี้ยอายุ ห้าสิบห้า ปีถึง แปดสิบสอง ปีมาร่วมงานประเพณีรดน้ำดำหัวที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลตาลเตี้ยโดยมีทั้งครูผู้สอนและลูกหลานร่วมรดน้ำขอพรรวมทั้งขอขมาตามธรรมเนียมไทย ส่วนเทศบาลเมืองชัยภูมิได้จัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ที่บ้านพักวิเศษกุลจังหวัดตรังซึ่งเป็นบ้านพักของนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีมีนักท่องเที่ยวและประชาชนเดินทางไปรดน้ำขอพรนะครับขณะที่นายชวนเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมเพื่อช่วยเหลือแก้ปัญหาบ้านเมืองโดยเฉพาะปัญหาความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ